ล้วงกระเป๋าสแนป สวัสดีครับ วันนี้ day 2ของลุงนะครับ กับการขึ้น wave ramp นะครับ นี่เป็นอีกหนึ่ง อาจารย์ของผมนะครับ วันนี้ฮิวกี้อายุ 13 ขวบเอง แต่สุดยอดมากเลย วันนี้ลุงก็เลยอยากจะมาดูว่า day 2จะเละขนาดไหน คอยดูกันแล้วกันนะ ไป แน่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 
โอ้ สวย แมว
ยังไงนะเมื่อกี้ลุงทำไงนะ
เขิน
เขินเลยเหรอเขินดิ สอนแบบเมื่อกี้
คือเมื่อกี้ลุงอะครับคือลุงไม่ได้เปิดไหล่อะครับคือลุงขึ้นตรงๆอะลุงจะไปประมาณนี้แต่ลุงกดนิดนึงซึ่งพออย่างนั้นอะปุ๊บตัวเราจะไม่ไปแล้วมันจะเลี้ยวโค้งไม่ได้
แล้วทำไงถูกต้องอ่ะ เปิดไหลยังไง
ก็
ไหนลองดู
เปิดไหล
ไป
อ่ะเปิดไหล
ลองดู
อ๋อ
นี่ เปิดไหล่อย่างนี้
เอา backside ให้หน่อย backside อันนี้ front เนี่ยอันนี้ก่อน ขึ้นแล้วหา
ครับ เห็นว่าผมจะพยายามเปิดไหล่แล้วมองไปเยอะมาก
เข้าใจไหมครับ
มันทำเป็นง่ายๆเด็
<laughs>
เปิดมอง เฮ้ยเปิดมอง เปิดมอง
โอ้โห สุดยอด เป็นไงครับ
เป๊ะ
อ้าวบอร์ดไปไหนแล้วนะ
อาจารย์เก็บให้ ไม่ใช่เลยนะ ใจอะไป แต่ขา
กำลังขายัง
โหขาแบบ
ต้องปรับตัวสักพักก่อนครับ
ไม่มีแรงอะ
ปรับตัวสักพักก่อน
เดี๋ยวขอ เด็กก็หนึ่ง เด็กก็3 ปีแป๊บนึง
แต่
สูงอีกสูงอีกสูงอีก เออเลยตัวหนังสืออะ และ
ไม่ไหวแล้วหมดแรง ขาหมดแรง
อ๋อเร็วลุกเร็วลุกเร็วลุกระวังรถ อยากอยู่คนแรกนี่หว่า
ไปแล้ว จากวันนี้เป็นวันที่2นะครับของการขึ้น wave ramp ก็สามารถที่จะทำได้แต่ว่าถ้ามันอะไรก็ไม่รู้แขนมัน พันกันหมดเลย แต่ก็ถือว่าเป็น day 2ที่ พอจะจับทางได้นะแต่ว่า ร่างกายของเรามันต้องแข็งแรงด้วยนะขาเอยเอวเอยแขนเอยคงจะต้องฝึกสักพักหนึ่งกว่าที่มันจะเข้ารูปเข้ารอยแล้วก็เป็นรูปเป็นร่างมากกว่านี้ ลุงสนุกมากเลยใครที่อยากจะเล่นก็ลองเล่นดูนะครับแต่ก็ต้อง save ตัวเองด้วย save ให้เป็นด้วยนะครับวันนี้ลุง ไปก่อนละเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ